สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพิจิกค่ะ ในเดือนนี้มีดาวย้ายอยู่ 3 ดวง คือดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัส โดยที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษในวันที่ 8 เมษายน เวลา 23:19 น.ดาวอาทิตย์ ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 14 เมษายน เวลา 16:05 น.ดาวพฤหัสนะคะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน เวลา 21:02 น.นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นการย้ายของดวงดาวในเดือนเมษายน คนลัคนาราศี พิจิกเนี่ยนะคะตัวตนของเขาคือดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารอยู่ในเรือนมรณะนะคะแต่ว่ามีการแลกเรือน กับ เขาเรียกว่ามีการแลกเรือนกับ เรือนอรินะคะก็คือกับราศีเมษคือดาวพุธเนี่ยนะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ดูแล้วเนี่ยนะคะตัวตนของเราเนี่ยนะคะก็จะมีความเข้มแข็งอยู่ถึงแม้ว่าจะเกิดปัญหาอุปสรรคในการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะคะแต่ ก็จะมีการแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ผลสุดท้ายก็จะดีนะคะผลสุดท้ายก็จะดีปัญหาเนี่ยเกิดแน่นอนหรือความไม่ราบรื่นเกิดแน่นอนแต่หลังจากนั้นก็จะคลี่คลายได้นะคะ เพราะว่าดาวก็มีการแลกเรือนกันอยู่ ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็มองดูเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังปัญหาที่เกิดในวงงานนะคะ ปัญหาที่เกิดในวงงานแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง รายได้รายรับเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดการถกเถียงกันได้เกิดความไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันได้ แล้วก็ให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง การใช้คำพูดการใช้วาจาได้ด้วยนะคะอันนี้ต้องระวังนะคะมันก็จะทำให้เกิดการผิดพลาดหรือว่าเกิดการสื่อสารที่ไม่เข้าใจไม่ตรงกัน แล้วก็ทำให้เสียหาย ที่เกิดขึ้นกับวงงานหรือว่าวงเงินนะคะเกี่ยวกับการเงินได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ระวังไว้แต่โดยรวมแล้วการเงินของคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างดีค่อนข้างมั่นคงอยู่นะคะ แต่ว่า อะไรก็ตามเนี่ยนะคะถ้ามันกระทบถึงการงานของเราเนี่ยบางทีมันก็จะส่งผลต่อการเงินของเราได้ด้วยนะคะมันก็มีแนวโน้มที่จะเกิดในทิศทางแบบนั้นอันนี้ต้องระวัง ส่วนเรื่อง หน้าที่การงานนะคะการงานเนี่ยถ้าเจาะลึกลงก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนกัมมะ เข้าสู่เรือนอริเนี่ยนะคะแล้วก็ เจอดาวพุธและดาวราหูเนี่ยนะคะก็ส่งผลส่งอิทธิพลทำให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องวงงานเหมือนดังที่กล่าวมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ ให้รอบคอบให้มีสติ เนี่ยนะคะ หรือว่าถ้าจะต้องทำธุรกรรมใดๆก็ให้มีความละเอียดมากขึ้นนะคะ แล้วก็คุณสามารถปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะคุณสามารถให้ขอคำแนะนำจากผู้ที่มีความรู้ผู้ที่มี ความเชี่ยวชาญได้นะคะแล้วก็คุณก็จะได้รับคำตอบอันนี้สำคัญนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิก ทีนี้ มาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ <coughs> ก็จะเป็นในทิศทางที่ว่า มีความรู้สึก ไม่ได้ดั่งใจมีความหงุดหงิดหรือว่า ความเขาเรียกว่าความนอย เกี่ยวกับคู่ครองคนรักบ้างนะคะ คุณก็อย่าไปคิดมากนะคะช่วงนี้อย่าไปคิดมาก กับแฟนเรานะคะอย่าไปมโนเกินไปหรือว่า อย่าคิดล่วงหน้าอย่างเงี้ยนะคะให้ทำใจให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ให้นิ่งๆนะคะแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ให้ดีนะคะเพราะว่า ดาวมฤตยูที่โคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิเนี่ยนะคะ แล้วก็เดือนนี้เจอดาวศุกร์ด้วยดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะก็มองเห็นว่า มันก็กระทบโดยตรงในเรือนปัตตนิก็คือเรือนคู่ครองเรา เราก็ต้องระมัดระวังการกระทบกระทั่งความ น้อยอกน้อยใจนะคะซึ่งอาจจะเกิดกับตัวเขาก็ได้เนี่ยนะคะหรือความไม่เข้าอกเข้าใจกัน ความหงุดหงิดซึ่งกันและกันเนี่ยต่อกันเนี่ยนะคะเราก็ต้องระวังตรงจุดนี้ให้มากหน่อย ช่วงนี้เนี่ยให้นิ่งไว้นะคะมีอะไรเข้ามากระทบถ้าพูดกันไม่ได้อย่าเพิ่งพูด นะคะหรือถ้าอารมณ์ร้อนอยู่ก็อย่าเพิ่งเคลียร์อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวมันจะกระทบกระทั่งกันหนักเนี่ยนะคะก็พยายามให้ใจเย็นก่อน แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น ก็มีโอกาสที่ว่าในช่วงนี้จะเกิดปัญหา ในครอบครัวได้ก็คืออาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับเครือญาติ พ่อแม่ก็ได้หรือตัวแฟนเราเนี่ยได้ด้วยนะคะอันนี้ต้องระวังนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ด้านอื่นสิ่งที่มองเห็นเนี่ยนะคะ คุณก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะคิดปรับปรุงปรับเปลี่ยนบ้านหรือรถได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ ทำให้เกิดความพัฒนาในด้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านเราได้ด้วยนะคะ แล้ว แต่ว่ามันก็จะต้องมีการเสียเงินเสียทองหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะต้องเหมือนกับว่าอาจจะติดขัดบ้างนะคะคือเรามีความคิดที่จะทำแต่ก็ยังไม่ได้ราบรื่นเท่าที่ควรนะคะต้องรอระยะเวลานะคะให้เหมาะสมก่อนก็จะสามารถทำได้อย่างดีนะคะเกี่ยวกับความคิดที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง รถหรือบ้านเนี่ยนะคะแล้วก็ให้ดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะ คนในครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องดูแลกันไปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความใจร้อนความ ฉุนเฉียวเนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นคำทำนาย โดยรวมนะคะสรุปก็คือคนราศีพิจิกเนี่ยนะคะถ้าเด่นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การเงินก็ยังโอเคอยู่นะคะโอเคอยู่ ก็สามารถไปได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าจะหวังราบผลอะไร ใหม่ๆหรือว่าหวังราบผลให้มันดีขึ้นเยอะอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีในการหวังสิ่งเหล่านี้นะคะ ส่วนเรื่องการงานก็ค่อนข้างที่ จะ มีปัญหาบ้างนะคะแล้วก็อาจจะติดขัดอาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าที่ควร แต่จะมีการแก้ไขได้อยู่นะคะอันนี้ก็คือการงาน แล้วก็ ด้าน ความรักนี้ระวังเลยระวังเรื่องอารมณ์จะไปกระทบกัน อันนี้ ต้องระมัดระวังอย่างแรงนะคะแล้วก็ระวังความรู้สึกของเราอย่าคิดมากเกินนะคะ อันนี้ต้องเตือนไว้นะคะส่วนด้านอื่นก็คือให้ดูแลสุขภาพของตัวเองและก็ผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็ถึงจะปลอดภัยแล้วก็การซ่อมบ้านการซ่อมรถเนี่ย ก็อาจจะเกิดขึ้น ในตัวของคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะก็มีดวงที่จะทำเช่นนี้เหมือนกันหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนเลยการซื้อเลยก็ได้เนี่ยนะคะแต่ว่า อาจจะติดปัญหาอยู่เล็กน้อยนะคะในเดือนนี้ แต่ว่า ก็มีทางนะคะที่จะได้ทำแบบนั้นนะคะซื้อเป็นซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยนะคะหรือว่าปรับบ้านปรับเปลี่ยนบ้านเนี่ยนะคะปรับปรุงอะไรเงี้ยนะคะได้อยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายแล้วก็หวังว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไกด์ไลน์ให้กับคนลัคนาราศีพิจิกได้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยนะคะก็จะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบนะคะ ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะแล้วก็มีเหตุมีผลได้ดีนะคะก็จะปลอดภัยทุกอย่างอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ